สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขายฟอร์ด RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถครอบครัวที่ดีที่สุดในท้องตลาดกับเจ้า Everest Platinum V6 ดีเซลนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,279,000 บาทนะครับ และแจ็คได้มีโอกาสส่งมอบเจ้า Everest Platinum คันสีดำนี้เป็นคันแรก ๆ ของประเทศไทยนะครับ มาดูกันครับว่าจุดเด่นของคันนี้มีอะไรกัน เดี๋ยวพามาชมนะครับ เนี่ยตัวอักษร Platinum นะครับเป็นบอกเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็กระจังหน้าแบบโครเมียมด้านนะครับ ก็จะมีรูปลักษณ์หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นโครเมียมด้านนะครับ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยมันก็จะเป็นเงาแล้วก็ไม่มีขีดๆตรงนี้ไม่มีนะครับสำหรับรุ่นแพลตินัมที่ทำมาก็ออกแบบได้สวยเลยนะครับ แล้วก็แหมตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยไฟหน้า Matrix LED นะครับหักเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยเนาะก็เป็น signature ของตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ มาดูกันข้างๆครับล้อแม็กขนาด 21 นิ้วนะครับ รัดกับยาง Goodyear 275 45 21 นะครับ ได้หน้ายางที่กว้างขึ้นนะครับล้อแม็กขนาด 21 นิ้วด้วย เกาะถนนแน่นอน แล้วก็ข้างๆครับ ก็ไปเหมือนกันนะ ในชุดที่เป็นโครเมียมเนี่ยก็จะเป็นสีด้านทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าขอบบันไดแล้วก็ราวหลังคา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เนาะของตัวแพลตินัมจะเหมือนกับราวหลังคาตัว Everest Wildtrak นะครับที่ยกสูงขึ้นแบบนี้ ข้างหลังครับ ข้างในนี้ก็จะเขียนว่า Platinum นะครับบ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปจริงๆ มาดูภายในกันว่าอลังการแค่ไหนครับ ภายในคันนี้เป็นลำโพง B&O 12 ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับเบาะที่มี Welcome Seat และ Memory Seat 3 จุดนะครับ ก็ภายในเบาะเนี่ยที่เป็นลวดลายของเจ้าตัว Platinum นะครับ เดินด้ายเป็นสีออกสีเทาๆนิดนึงนะครับ ทั้งคันเลยแล้วก็มีไฟ Ambient Light ให้อยู่แล้ว และระบบที่เพิ่มขึ้นมาก็ 4A Auto Everest Platinum คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 250 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะครับ และทาง Ford เคลมว่าสามารถลุยน้ำได้ 80 เซนเป็นมาตรฐานของ Ford ครับสำหรับรุ่นนี้ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ยังไม่ได้พูดว่ารับจองนะ แต่ว่าโทรมาคุยได้นะครับเผื่อลูกค้าจะโอเคเนาะก็หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 094-402-4441 แจ็คแป๊บเดียวจัดให้ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวครับผม ขอบคุณครับ